เขาเกือบถูกปล่อยยืมไปแล้ว แต่ผมบอกเขาว่านายจะได้อยู่ที่นี่ต่อ สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของแอนโธนี่ อีแลงกา ยอดดาวรุ่งผู้มาเล่นให้กับผีแดง เพราะมาคัดตัวผิดสนาม คำพูดเมื่อต้นคลิปนะครับ นั่นก็คือคำพูดของราล์ฟ รังนิก กุนซือชาวเยอรมันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งเขานั้นใช้เวลาคิดอยู่นานว่าจะให้เจ้าหนูอีแลงกาคนนี้อยู่กับทีมต่อ หรือปล่อยยืมตัวไปให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แต่ท้ายที่สุดแล้วรังนิกก็เลือกที่จะเก็บอีแลงกาเอาไว้ สำหรับแอนโทนี อีแลงกาในยุคของราล์ฟ รังนิก เขาได้รับโอกาสค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะเจ้าหนูคนนี้ขยันวิ่ง เล่นบอลฉลาด บวกกับมีทัศนะที่ดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการซ้อม หรือว่าในการลงสนามก็ตาม โดยในยุคของราล์ฟ รังนิกนั้น เขาได้ลงสนามเล่นไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า นาที โดยมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไปถึง สาม เกม ทั้งเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็เกมพรีเมียร์ลีก แต่เกมที่น่าประทับใจที่สุดก็คือเกมเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา อีแลงกาสามารถทำประตูได้ด้วยการโชว์ทักษะสุดเหนือชั้น หลังจากรับบอลจากเฟร็ดแล้วจับบอลกระดกขึ้นมา และก็กระโดดเทคตัวขึ้นโหม่งเข้าไปอย่างสวยงาม ซึ่งนี่คือประตูแรกของเขากับทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อีแลงกาสามารถทำประตูให้กับทีมชุดใหญ่ของผีแดงได้ในยุคของโอเลกุนนาโซชา ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปชนะวูฟแฮมตัน สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเกมนั้นอีแลงกาได้รับโอกาสลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็ม จากผลงานอันยอดเยี่ยมของอีแลงกานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าหนูคนนี้กันครับ แอนโทนี เดวิด จูเนียร์ อีแลงกา หรือแอนโทนี อีแลงกานะครับที่หลายๆคนคุ้นหูกัน เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันสอง ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปี เกิดที่เมืองฮิลลี่ประเทศสวีเดน สำหรับอีแลงกาเขาเป็นลูกครึ่งสวีเดนแคเมรูน สำหรับคุณพ่อของเขาเป็นแข้งตำนานแบ็กซ้ายทีมชาติแคเมรูน ชุดลุยฟุตบอลโลกฟรองเก้าแปด นั่นก็คือโจเซฟอีแลงกา ซึ่งอีแลงกาผู้ลูกก็ได้เจริญตามรอยเท้าของคุณพ่อ แต่เล่นกันคนละตำแหน่งกัน แอนโทนีเล่นตัวรุก ส่วนโจเซฟผู้เป็นพ่อเล่นตำแหน่งเกมรับ ในวัยเด็กแอนโทนีถูกปลูกฝังทักษะทางด้านฟุตบอลจากคุณพ่อ ไม่ว่าจะเป็นการตามไปที่สนาม ไปดูคุณพ่อฝึกซ้อม จนได้คลุกคลีกับฟุตบอล ณ เวลานั้นคุณพ่อของเขาไปค้าแข้งอยู่ที่ประเทศสวีเดน จึงทำให้เขาเกิดที่ประเทศสวีเดน และเขาก็หลงไหลฟุตบอลเป็นอย่างมาก จนกระทั่งแอนโทนีไปเข้าอะคาเดมี่ของ ไอ เอฟ เอล บอก และต่อจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับมัลโม่ทีมดังในลีกของสวีเดน ซึ่งเป็นทีมเก่าของคุณพ่อเขาด้วย แอนโทนีไปเล่นอยู่ที่นั่นในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะเดินทางไปตามล่าความฝันพร้อมกับครอบครัวที่ประเทศอังกฤษตอนอายุ สิบเอ็ด ปี ในตอนที่เขาเดินทางมาที่อังกฤษนั้น เขาได้มีคิวคัดตัวเพื่อเข้าสโมสรในอังกฤษ และนั่นทำให้เขาได้พบกับเอียนโฟเดอร์ โค้ชของทีมเยาวชนแฮสเตอรี่ และชายคนนี้คือคนที่ค้นพบยอดดาวรุ่งชาวสวีดิชคนนี้เป็นคนแรกบนแผ่นดินอังกฤษ ซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนกับพรหมลิขิตมากกว่า เพราะอีแลงก้านั้นเดินทางมาคัดตัวผิดสนาม เพราะจุดประสงค์ของเขาในตอนแรกก็คือตั้งใจจะไปคัดตัวกับไฮยูไนเต็ด แต่ด้วยความที่เจ้าหนูคนนี้ไม่คุ้นเคยกับถนนหนทาง จึงเดินทางมาเล่นผิดที่ และโฟเดอร์ได้รู้อย่างนั้นก็เลยชวนอีแลงก้าให้มาลองเล่นกับแฮสเซอรี่ดู เพราะไหนๆก็มาคัดแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยว โดยอีแลงก้าลงเล่นไปแค่ สิบ นาที ก็ทำเอาทุกคนในสนามแห่งนี้ต่างเนื้อเต้นกันแบบสุดๆ เพราะที่นั่นไม่เคยเจอเด็กพรสวรรค์สูงแบบนี้มานานมากแล้ว พอจบเกมในวันนั้น เขาถูกจับเซ็นสัญญาให้เป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของทีมทันที โดยผลงานของอีเลงกากับแฮสเตอรี่ในทีมชุดอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี เขาทำไป สิบเจ็ด ประตูกับอีก ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่นไปเพียงแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้น และแน่นอนครับว่าฝีเท้าดีแบบนี้ มันก็ต้องเข้าตาทีมดังเป็นธรรมดา โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมแรกที่ให้ความสนใจอีแลงกา พวกเขาเชิญอีแลงกาไปซ้อมด้วย สามถึงสี่ ครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง มีผู้ปกครองของนักเตะที่แฮตเตอรี่ทำงานเป็นแมวมองให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเห็นเด็กคนนี้ด้วยตาตัวเอง จึงชวนไปร่วมทีมปีศาจแดง จากนั้นอีแลงกาก็ได้กลายเป็นนักเตะเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีแลงกาย้ายเข้าไปสู่ศูนย์ฝึกที่แคริงตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนอายุ สิบสอง ปี และอยู่กับทีมมาจนถึงทุกวันนี้ ไอ้หนูอีแลงกาโชว์ผลงานในทีมชุด ยู สิบแปด ด้วยการทำ เจ็ด ประตู จากการลงเล่น เก้า นัด จนสามารถคว้ารางวัลดาวรุ่งแห่งปี หรือรางวัลจิมมี่เมอร์ฟี่อวอร์ดมาครองได้สำเร็จ ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาได้ลงเล่นและก็โชว์ผลงานให้กับทีมไปหลายรายการ ทั้งทีมชุดใหญ่และก็ทีมชุดเล็ก เขาลงเล่นในทีมชุดสำรองไป สิบหก เกม ทำไป เก้า ประตู แล้วก็อีก สาม แอสซิสต์ ลงเล่นในรายการ อี เอฟ แอล Trophy สี่ นัดยิงไป สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ และส่งท้ายด้วยการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก สอง นัด ทำไป หนึ่ง ประตู จนมาถึงฤดูกาลนี้นะครับ เขาก็ยังคงได้รับโอกาสจากโอเลกูน่าโซชา และก็ลาฟรังนิก และก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงของทีมชุดใหญ่ได้ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวของแอนโธนี่ อีแลงกา ยอดดาวรุ่งผู้มาเล่นให้กับผีแดง เพราะมาคัดตัวผิดสนาม คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับกับเจ้าหนูคนนี้ คิดว่าจะสามารถแจ้งเกิดได้หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ วันนี้ผมฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ